Mày kẹp cà phê bà? Hả? Chắc nói Cứ bà kẹp đây đi lời Đi đây bà kẹp bà? Ừ ចំនួនរថយន្តប្រទេស เจ้ากะบขันซีซากกับมะอาตีจีบวันโอ้เฮ็ดจ้ได้กกตำตกัจีกเน่อยเทไปมันจีกเขาเอินเนี่ยนีมาแม่นฮักเท้าเจ้าวันมันฮักบุหรี่มันจีบว้าแบบนี้มันจีกเออ่ยวกเจ้าดึงมัน เออแล้วมันจีกคันมันหักโมเมนต์แนวนี้สแสดงว่าดึงเพราะว่ามันเป็นซองหยอดดีแล้วก็บคอยระวังเอาแล้วมัาดึงเลยมันกระเบิดเลยแล้วอึดแล้ว รออยู่อ้าวได้อ่ะดเดชดีเจ้าว่าเห็ดยหักไหมเปจ้าหยอดต่ำๆเลยนี่ค่ะเจ้าจว่าจับที่ปลายมันเพราะกกมันต่ำฮะน้า แมยย่เดงจฉยสีมันเทนเบิดทราบมันปงไม้ปีนานี่ยวนี้ห้ามบริเก็บนี่บริเก็บล่ะหยดมันหักเก็บมอจับมองแข็งแขงแค่นี้แ่มันเก ăn vâng xúc nhai lị cái nào này nào, cái nhá tầm tầm nhưng vẫn kẹp ดึงค่อยๆเอ้าก็ได้กกมันตำเพอดีกำหาว่าคงพายอะไเต็มสอบล่ะพูกเก็บไว้ไวเาาาาาา้เห็นบ้าตัวเฮียากับสนาดสนินเก็บแต่สาหวนบ้าเฮียากับพ่อเฮียทุว่าไว้อีหลีอีหลอเนอะ จอได้คนละกตาแล้ได้สอบเลยด้นี่แสดงว่าแถวจาบ่มีตัวซุกสันเออเก็บบ๊ว้เนาะฮะมู่วานบ่บ่ท่านในเบิงแต่ว่าใครไหวอยู่มันขำเลย ມື້ເຊົ້າກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້ เมื่อคนหนึ่งเป็นบ่ยังเล็แปดนบ่เล็แปดคนเป็นดจจึงเมื่อน้อยเน่ยเพีนเดียวมัใหญแล้วเป็นหน่อหน่อยอือก็เป็นบาหนแล้วโอ้ เราเมียเป็นห้เมื่อปาลาลองขึ้นมาเลยเมื่อโบคนกับโบทอดแน่เอาคนบบเคยเฮ็ดเหียกกับโบทุนของธรรมดาและอยู่ไซมันก็นมีอุปสรรคเบิด 不一定。 đem là phụ nữ không phải là tìm à. không chào bò biết là bò phụ nữ không ข้าดึงมันออกปิดน้ำบ่อเอาไปคลาย้าเจ้ากระตัดอีกมันดมันเขียวอ่แมนมันแดงเล่มันเลี้ยนเอาเหลื้งสีสุกข้าวกรเอาข้าวกรเอาข้าวเนีขาวดำเอาดสตบวกไปใชอา คือกูให้ยังแต่ว่ามากมันสุกหันมันสุกพอดีแต่ว่ามันมันบ่ทันพอยว่าสิซะมันสิปิดยากแนตัวสูงกับปย่ำให้มันลิฮักควายนี่บักะเพมันเป็นแมงลายเอาคงไได้เต็มสอบนะ ฮะคนเดคือไ้เทอะไรเต็มสอบเยเออเต็มสอบเหอเออข่งเจ้าผู้เดียวบ่โอ้ไหวเนาะตัวมันซุกจังสีตัวดำกับอวรสดา ບໍ່ຈະສຸດບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮຽນແດນະຫະບໍ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ສອນເດນ້ອງມື້ນີ້ບໍ່ເຍມຫດມພາິປານພາະມສຸກບທດນມ່ນວ່າມສຸກອີ່ຮຈັນນຶລ เอานอนทดสอบนอนเจ้าว่าทดเต็มคว้าก็อย่างแท้ของเจ้าบ่ทดทดนอนยอดอีหบ่จักคือกันมันมีหญาบ่บ่ได้แม่นเลยเนาะบ่แม่นไปมบวบนี่ ไปอาบน้ำเคือนพวกไกป่ปะไก่เงี้ยแหละเอาคือบวกโรคทำแคมสวนคันนี้นี่เดหรอนี่ก็มีบ่บ่ลงไปนี่นะหอดเทียงเขาสึกโคตรโคันมีเทียงหันมันสีบบไก่ผ้าเขาลงหอดพูดเพราะว่าคนเขานอนประจําอยู่แถวโคตรโคันแหละ<อ>แถวบอลห้อยรถขัจอดลายๆหันมีหัน,หนคนอยู่ประจําอยู่หัน มันสิใกล้กว่าคั่นสิอาบนี่มันก็ได้นี่ผักมันคอยมันคอยสิเมื่อว่ามือนั่นไฟปูกันยากก็ปหลายบ่ย่างไปวิวิคอยตัวนี้ลงอีกคอยตัวนั้นก็าย่างอีกนอยนึงหันมันก็จะซองเบิ่งเห็นเที่ยงค่ะย่างลงือเที่ยงเลยมันไก่กว่า สบายหายางทางไ,มมมไางม,ไไมันก็ลุกๆนอน้นอนะั่นนะจะลงแต่เสา่วน,นี่เก็บนี่วักคอ่อยห้าโมงคาึ่ง เอากระยามันเอาแต่มักซุกมันเด็กกระเพาะแค่เนี้แล้วเขานอนสวนหันมันสบาย,อยเอาคนละแถววะ